สวัสดีครับทุกคน วันนี้มิกอยากชวนคุยเรื่องเครื่องต้นแบบที่กำลังเขย่าวงการ เครื่องบินรบยุคใหม่มากๆ นั่นคือ Chengdu J36 หรือที่หลายสำนักเรียกสั้นๆว่า J36 ก่อนเริ่มขอวางกรอบให้ชัดครับ ชื่อ J36 ยังเป็นชื่อเรียกโดยสื่อและนักวิเคราะห์ ยังไม่ใช่ชื่อทางการ สิ่งที่เล่าทั้งหมดต่อไปนี้อ้างอิงจากข้อมูลเปิด ภาพถ่าย และรายงานเชิงวิเคราะห์ พร้อมการตีความแบบระมัดระวังสำหรับคนดูทั่วไป จุดประสงค์คือช่วยเห็นภาพว่าเรารู้อะไรจริงจากภาพ และตรงไหนที่ยังต้องรอยืนยันจากทางการครับ ก่อนจะลงลึกขอพาไล่เวลาแบบรวบรัด เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าเรื่องนี้เริ่มจากจุดไหน และเดินทางมาถึงตรงไหนแล้ว ปลายปี 2024 มีภาพการบินทดสอบต้นแบบที่คาดว่าเป็นฝั่ง Chengdu โผล่ขึ้นมา จากนั้นในช่วงไตรมาสแรกของ 2025 ภาพใกล้ชิดขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เราเริ่มจิ้ม detail ได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทรงไร้แพนหาง ปีกทรง double-delta inlet หลายตำแหน่ง และร่องรอยห้องอาวุธภายในใต้ลำตัว ไฮไลท์สำคัญล่าสุดคือปลายตุลาคม 2025 เราเห็นภาพลำที่ 2 ที่ปรับรายละเอียดเชิงวิศวกรรมหลายจุด เช่น ทรง inlet ระบบล้อ และบริเวณท้ายเครื่อง nozzle สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าทีมออกแบบกำลังเข้าสู่รอบจูนจริงจัง เพื่อไล่ให้ได้คุณลักษณะตามที่ต้องการ ไม่ใช่เพียงการโชว์ทรงให้โลกเห็นครับ เมื่อรู้จังหวะเวลาแล้ว ต่อไปมาดูกันว่าในภาพที่มีอยู่เรามองเห็นรายละเอียดทางเทคนิคอะไรได้บ้างครับ เค้าโครงโดยรวมเป็นแพลตฟอร์มไร้แพนหาง ซึ่งช่วยลดลายเซ็นเรดาร์จากมุมมองต่างๆ และมักถูกเลือกในโครงการยุคใหม่ ปีกแบบ double-delta ช่วย balance พื้นที่ปีกกับมุมปะทะในหลายช่วงความเร็ว และทำงานร่วมกับลำตัวแบบ blend ที่รวมปริมาตรถังเชื้อเพลิง และช่องอาวุธเข้าไปในรูปทรงอย่างแนบเนียน จุดดึงสายตาสุดๆ คือการจัดวาง 3 เครื่องยนต์ที่ปลายท้ายเห็นช่องไอพ่น 3 ตำแหน่งชัดเจน บ่งชี้ว่าระบบขับเคลื่อนถูกออกแบบมาเพื่อแรงขับรวมสูง และมีสเกลพลังงานเพียงพอสำหรับระบบยุคใหม่ครับ inlet อากาศเป็นอีก signature ที่สะดุดตา เราเห็นคู่ inlet ใต้ปีกลักษณะใกล้เคียง DSI ซึ่งช่วยชดเชย boundary layer และลดโครงสร้างที่ยื่นล้ำ พร้อมโดม inlet บนสันหลังอีกหนึ่งตำแหน่ง การมีหลาย inlet แบบนี้สื่อว่าทีมกำลังบริหารการไหลให้อิ่มกับ 3 เครื่องยนต์ และยังช่วยออกแบบมุมปะทะมุมรับลมในแพลตฟอร์มที่มีการเปลี่ยนแปลงท่าทางได้หลากหลาย นอกจากนี้ใต้ลำตัวเรายังเห็นฝาปิดของห้องอาวุธภายในหลายตำแหน่ง ทำให้คาดได้ว่าแพลตฟอร์มเน้นการพกอาวุธในลำตัวเพื่อรักษาลายเซ็นต่ำ ระบบลงจอดด้านหน้าเป็นล้อคู่ ส่วนล้อหลักด้านหลังเป็นแบบคู่เรียงตามยาว บ่งบอกน้ำหนักบรรทุกและแรงกดล้อที่สูงกว่าขับไล่ทั่วไป ด้าน cockpit จากมุมภาพบางชุดชี้ว่าพื้นที่ด้านหน้ากว้างพอสำหรับการนั่งข้างกัน side by side หากเป็นจริงก็สอดรับกับบทบาทภารกิจที่มีworkload สูง เช่น การควบคุมประสานงาน UCAV การบริหารการรบแบบเครือข่าย และการยิงอาวุธ stand off ระยะไกลครับ ประเด็นที่สะดุดตาที่สุดคือการใช้ 3 เครื่องยนต์ คำถามคือทำไปเพื่ออะไร ได้ข้อดีอะไร และต้องแลกกับข้อจำกัดแบบไหน ทำไมต้อง 3 เครื่องยนต์ มองภาพกว้างคือเพื่อแรงขับรวมสูงและพิสัยยาวขึ้น ยิ่งลำใหญ่ยิ่งต้องแบกเชื้อเพลิง อาวุธ และระบบสื่อสาร เซ็นเซอร์จำนวนมาก 3 เครื่องยนต์ยังเปิดพื้นที่ให้ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากำลังสูงสำหรับเรดาร์ array หลายด้าน ลิงก์ข้อมูลความจุสูง และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่กินพลังงานมาก อีกมุมคือความทนทานของภารกิจ ถ้าเสียเครื่องยนต์หนึ่งในภารกิจยาวๆ ก็ยังมีโอกาสพากลับฐานได้ อย่างไรก็ดีสิ่งที่แลกคือความซับซ้อนเชิงโครงสร้าง การจัดการความร้อน ลายเซ็นอินฟราเรด ความยากในการซ่อนท่อ หัวฉีด และน้ำหนักระบบที่เพิ่มขึ้น ทำให้เราจึงเห็นการจูน inlet กับท้ายเครื่องระหว่างลำแรกกับลำที่ 2 ครับ ควบคู่กับจำนวนเครื่องยนต์ รูปทรงไร้แพนหางก็สำคัญ เพราะแม้การควบคุมจะยากขึ้น แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือการพรางตัวที่ดีขึ้นครับ การตัดแพนหางออกหมายถึงงานควบคุมท่าทางตกกับพื้นของปีกและพื้นผิวควบคุมอื่น ๆ มากขึ้น มักใช้ Aileron Flaperon Speed Brake แบบแยกซ้ายขวา หรือแม้แต่ surface เล็ก ๆ บริเวณขอบรั้งเพื่อลดแรงลมปะทะและรักษาเสถียรภาพ ที่แลกมาคือซอฟต์แวร์ควบคุมการบินต้องฉลาดและทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์อย่างใกล้ชิด เพื่อควบคุมสภาพที่เปลี่ยนไวเมื่อบรรทุกหนักหรือเข้า speed สูง สิ่งนี้สอดคล้องกับทิศทาง Sixth Generation หลายชาติที่ยอมรับความซับซ้อนฝั่งซอฟต์แวร์ เพื่อแลก stealth ประสิทธิภาพในช่วงท่าทางที่ต้องการครับ จากรูปทรงและแนวคิดการใช้งาน เราลองมองไปที่ระบบรับรู้และการเชื่อมต่อกันว่า ส่วนไหนพอคาดหมายได้ และส่วนไหนยังต้องรอยืนยันครับ รูปทรงที่เน้นระยะไกลและการทำงานกับ UCAV เป็นไปได้ที่แพลตฟอร์มจะพึ่งพาเรดาร์ AESA หลายด้าน ช่องรับสัญญาณ ตัวส่งข้อมูลความเร็วสูง และระบบสื่อสารที่เข้ารหัสเพื่อเป็นหัวขบวนของฝูงโดรน อย่างไรก็ตาม ณ ตอนนี้เรายังไม่เห็นข้อมูลยืนยันเรื่องเรดาร์รุ่นจริง ความสามารถ Super Cruise หรือรายละเอียด Data Link ระดับควบคุมโดรนโดยตรง สิ่งที่ทำได้คือระบุกรอบว่าแพลตฟอร์มดูถูกออกแบบเพื่อรองรับสมรรถนะเหล่านี้มากกว่าจะตัดสินว่ามันมีแน่ๆครับ เมื่อนำทุกชิ้นมาประกอบกัน ลองจินตนาการภาพการใช้งานจริงว่าหน่วยจะหยิบเครื่องนี้ไปทำภารกิจแบบไหนบ้าง เมื่อรวมรูปทรงไร้แพนหาง ปีก double-delta ห้องอาวุธภายใน และ 3 เครื่องยนต์ ภาพที่ชัดขึ้นคือแพลตฟอร์มสายระยะไกลแบกหนักคุมฝูง งานที่น่าจะเหมาะคือเจาะกดดันระบบป้องกันชั้นนอกด้วยอาวุธ stand off ยิงทะลุระยะคุ้มกันของเรดาร์ภาคพื้นหรือเรือรบ พร้อมประสานงานโดรนโจมตี โดรนสอดแนมให้ทำงานเป็นแพ็ค ในบางสถานการณ์อาจทำหน้าที่เป็นโหนดควบคุม ส่งผ่านข้อมูลให้ฝูงเครื่องขับไล่รุ่นที่ 4.5 รุ่นที่ 5 เพื่อขยายการรับรู้สถานการณ์และแบ่งภาระการยิงครับ ฝั่งทะเล แพลตฟอร์มลักษณะนี้สามารถเล่นบทล่าสกัดเรือผิวน้ำระยะไกล โดยใช้อาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือร่วมกับโดรนลาดตระเวน และในภารกิจข้ามภูมิภาค 3 เครื่องยนต์ช่วยให้ยืนเวลาในอากาศได้นานขึ้น ลดการพึ่งพาเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ หรืออย่างน้อยก็ยืดระยะระหว่างการเติมได้ครับ เพื่อไม่ให้มองในกรอบเดียว เราลองเทียบกับกระแสของโลกตะวันตกที่กำลังพัฒนาแนวไร้แพนหาง และการทำงานร่วมกับโดรนครับ ฝั่งสหรัฐและยุโรปก็เคลื่อนไปทาง tailless และทำงานร่วมโดรนเป็นแกนหลัก ต่างกันที่ส่วนใหญ่เลือกคู่เครื่องยนต์ ขณะที่สิ่งที่เราเห็นจาก J36 คือการลอง 3 เครื่องยนต์บนลำขนาดใหญ่ ทำให้มันยืนอยู่ระหว่างเครื่องรบหนักกับเครื่องโจมตีระยะไกล ในมุมภาพรวมจึงมีความเป็นไปได้ว่ามันจะไม่ถูกใช้เป็นนักสู้วงในบ่อยนัก แต่จะเป็นตัวคุมเกมระยะไกลที่ทำให้เครื่องเบากว่าเข้าไปทำงานได้ปลอดภัยขึ้นครับ สมรรถนะที่เพิ่มขึ้นย่อมมีต้นทุน ฝั่งการซ่อมบำรุง อะไหล่ และชั่วโมงบินต้องคิดให้ครบว่าคุ้มค่ากับประสิทธิภาพที่ได้มาหรือไม่ 3 เครื่องยนต์หมายถึงงานบำรุงรักษาและอะไหล่ที่เพิ่มขึ้น ต้นทุนชั่วโมงบินอาจสูงขึ้น โครงสร้างเครื่องที่แข็งแรงขึ้นอาจทำให้น้ำหนักว่างเพิ่ม แต่สิ่งที่ได้คือแรงขับสำรอง พลังงานระบบ และเวลากวาดพื้นที่ที่มากพอให้ทำหน้าที่โหนด คุมฝูงหรือยิงจากนอกเขตคุ้มกันในจังหวะที่ใช่ คำถามสำคัญที่ทิ้งไว้ให้คิดต่อนะครับ ความคุ้มค่าระหว่างความซับซ้อนกับสมรรถนะที่เพิ่ม ขึ้นกับยุทธศาสตร์และกระเป๋าเงินของแต่ละประเทศ ต่อไปมิกพาไล่ดูตารางสเปคจากข้อมูลเปิดณปลายตุลาคม 2025 แบบสั้นจำง่ายนะครับ จุดประสงค์คือบอกให้ชัดว่าอะไรเห็นจากภาพจริง และอะไรยังต้องรอข้อมูลทางการอีกทีครับ รูปทรงหลักยืนยันจากภาพหลายชุดว่าเป็นเครื่องไร้แพนหางใช้ปีก double-delta และลำตัวแบบ blend เพื่อซ่อนลายเซ็นเรดาร์ครับ ระบบขับเคลื่อนเห็นชัดว่าเป็นเครื่อง 3 เครื่องยนต์มีไอพ่นท้าย 3 ตำแหน่ง แต่ยังไม่รู้รุ่นและแรงขับ inlet มีทั้งคู่ใต้ปีกลักษณะ tailless DSI และ inlet บนสันหลัง โดยลำที่ 2 มีการจูนทรง inlet ใหม่ สอดคล้องกับการทดสอบ aero จริงจัง หัวข้อห้องอาวุธเห็นช่องอาวุธภายในใต้ท้องหลายตำแหน่ง แต่จำนวนและขนาดยังไม่ทราบ ชุดลงจอดล้อหน้าแบบล้อคู่ ล้อหลักคู่เรียงตามยาว และลำที่ 2 มีการปรับ detail เพิ่มเติม cockpit จากมุมภาพบางชุดชี้ว่าเป็นแบบนั่งข้างกัน สนับสนุนแนวคิดภารกิจระยะไกลและงาน C2 ร่วมกับ UCAV ส่วนบทบาทคาดหมายจะไปทาง Very Heavy Tactical Jet เน้นระยะไกล ยิง stand off มากกว่าจะ dogfight ตัวเลขมิติและน้ำหนักมีการประเมินระดับ 50 ตันคลาส แต่ยังนับเป็นสมมติฐาน สรุปคือเรามีหลักฐานชัดเรื่องทรงไร้แพนหาง 3 เครื่องยนต์ inlet หลายจุด ห้องอาวุธภายใน และการเปลี่ยนแปลงในลำที่ 2 ขณะที่ตัวเลขสเปค รุ่นเครื่องยนต์ และสมรรถนะละเอียดเนี่ยก็ยังต้องรอยืนยันนะครับ ทั้งหมดนี้ยังมีช่องว่างของข้อมูลอยู่ มิขอสรุปสั้นๆว่า ประเด็นไหนที่เรายังต้องรอการยืนยันจากแหล่งทางการครับ เครื่องยนต์รุ่นจริง เรดาร์ array ด้านข้าง ความสามารถ supercruise รายละเอียด Data Link ระดับควบคุม UCAV และไทม์ไลน์สู่การผลิต ยังไม่มีข้อมูลยืนยันณตอนนี้ เราจึงยึดหลักพูดเท่าที่เห็น และชี้ให้เห็นจุดที่ยังต้องรอครับ ก่อนจบมิกตอบคำถามที่เพื่อนๆน่าจะสงสัยและตอบแบบตรงไปตรงมา เพื่อให้ภาพรวมชัดขึ้นครับ คำถามที่ 1 มันสู้หมัดต่อหมัดได้แค่ไหน คำตอบคือดีไซน์บอกว่าโฟกัสคนละเกม J36 คือเกมระยะไกลและเครือข่ายร่วมโดรนมากกว่าจะเป็นมวยวงในครับ คำถามที่ 2 ทำไม inlet มีทั้งบนสันหลังและใต้ปีก คำตอบคือเพื่อจัดการการไหลของอากาศสำหรับ 3 เครื่องยนต์และคุมลายเซ็นมุมปะทะ เราเลยเห็นการจูนทรง inlet ในลำที่ 2 ชัดเจนครับ คำถามที่ 3 เห็นพูดว่า cockpit นั่งข้างกันจริงไหม คำตอบคือมีภาพด้านหน้าที่สนับสนุนแนวคิดนี้ และสำนักข่าวกรองเชิงเปิดวิเคราะห์ไปทางนั้น แต่ยังไม่ใช่ข้อมูลทางการนะครับ เพื่อความยุติธรรมกับผู้ชมเนี่ยเราขอตั้งกรอบให้ชัดอีกครั้งว่าอะไรคือข้อเท็จจริงที่ยืนยันได้ และอะไรคือการตีความอย่างระมัดระวังครับ J36 เป็นชื่อเรียกโดยนักวิเคราะห์ยังไม่ใช่ชื่อทางการของจีน สิ่งที่ยืนยันได้จากภาพทรงไร้แพนหาง ปีก double-delta อินเลตหลายตำแหน่ง 3 เครื่องยนต์ ห้องอาวุธภายใน และการจูน detail ในลำที่ 2 ตัวเลขสเปค สมรรถนะเป็นการตีความจากดีไซน์และข้อมูลเปิด ไม่ใช่ตัวเลขยืนยันจากทางการ สรุปวันนี้นะครับ เรากำลังเห็นโปรเจกต์ที่ท้าทายแนวคิดเดิมของเครื่องรบยุคใหม่อย่างชัดเจน ทั้งในแง่ 3 เครื่องยนต์และการจัดรูปทรงโดยรวม ขณะเดียวกันภาพของลำที่ 2 ก็ทำให้เชื่อมั่นมากขึ้นว่าโครงการเดินหน้าอยู่จริง และกำลังไล่จูนส่วนสำคัญอย่างอินเลตชุดล้อและท้ายเครื่อง ส่วนบทบาทที่เป็นไปได้ก็มุ่งไปทางภารกิจระยะไกล แบกอาวุธหนัก และคุมฝูงโดรนมากกว่าการปะทะระยะใกล้แบบคลาสสิกครับ หากมีข้อมูลทางการออกมาเมื่อไหร่เนี่ยมิกก็จะกลับมาทำตอนต่ออัปเดตตัวเลขให้ชัดขึ้นอีกครั้งนะครับ สุดท้ายมิกฝากคอมเมนต์มุมที่อยากให้เจาะไว้เพิ่มได้ใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณที่รับชม แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ